เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสามแล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ผมบอกเลยพี่เขาหน้าแก่เอง ผมคิดว่า สามสิบสามครับ
สามสิบสามปีนั่นคือความรู้สึกแรกที่คุณเห็นปรัชนีหมายเลขสามของเรา
พี่เขาก็ลุงลังเหมือนกันนะแบบมี
ลุง รุงรัง
หนวดเครา
หมายถึงหนวดเคราผมอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ มันก็ทำให้ดูดูอายุมากกว่าปกติหรือเปล่าก็เลยว่ายากอะครับคุณแม่ว่าไงคุณแม่ก่อนได้ไหม
แอร์ก่อนแล้วกัน
แอร์ก่อน
แอร์มั่นใจก่อน
แอร์รู้สึกว่าพี่เขาดูเป็นแบบศิลปินดูเป็นจิตรกรช่างภาพมาทางสาย art เลยเนี่ยนะคะแล้วก็ แอร์คิดว่าไม่น่าต่ำกว่า สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดปีขึ้นไปนี่คือนี่คือความรู้สึกของแอร์คุณเอกกี้
อันนี้เห็นด้วยว่าเขาต้องมีวุฒิภาวะพอสมควรกับความเป็นแบบ character นี้ unique ขนาดนี้
ใช่
เขาต้องแบบสั่งสมประสบการณ์แล้วก็มั่นใจ ในการทำงานแบบ artist แบบนี้น่าจะประมาณ สี่สิบสองอ่ะ
สี่สิบสองสำหรับคุณเอกกี้มาที่หมอฤทธิ์
คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาอาจจะดูโตบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆก็คือ
สิบแปด
ไป
เอาอันนั้นน้อยไป
เท่าไหร่ดี
เลย
ริบว่าได้ประมาณ สามสิบเก้าแล้วกันนะกำลังจะแตะสี่อะ
สามสิบเก้าโอ้โหนี่หลากหลายแอร์บอกสามสิบเจ็ดฤทธิ์บอกสามสิบเก้าคุณเอกกี้บอกสี่สิบสอง คุณท็อปกับคุณนิวฟังแล้วหนักใจไหมคุณบอกสามสิบสามอ่ะ
เออต่ำไป
เพราะผมรอบตัวผมอ่ะรอบตัวผมผมเป็นนักดนตรี ความเป็นนักดนตรีเนี่ย หน้าตาเขาอย่างนี้หมดเลยนะครับ
นักดนตรีสไตล์นี้หมด
ใช่แต่ว่าอายุไม่เยอะ
อืม
แต่คือมีหนวดมีเขา
เอาล่ะงั้นผมมีคำจำกัดความสำหรับปรัชนีท่านนี้ให้คุณ นั่นก็คือ แต่งงานกับศพ
เฮ้ย
เอาล่ะคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่สี่ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้หรือไม่ครับ
ผมขอใช้ตัวช่วยภาพเหตุการณ์ครับ
ใช้ตัวช่วยภาพเหตุการณ์ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันเลยครับ สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเสด็จเยือนไทยครั้งแรก ในปีที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ ปรัชนีหมายเลขสามครับคุณอายุสามสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ ไม่แก่ ไม่แก่หรอกผมรู้ว่าพี่ไม่แก่
ใช่ครับ
ตอบถูกแบบรู้จริงแบบนี้รับเงินโบนัสไปเลย ห้าพัน บาท
ทำไมอ่ะ
เอาล่ะโอ้โหนี่เขาตอบเหมือนเห็นจริงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับปรัสนีหมายเลขสาม
เอ่อเดฟครับชฎิลยืนยิ่งครับ
เห็นบอกว่าผมพูดคำว่าคำจำกัดความของคุณคือแต่งงานกับศพเกิดอะไรขึ้น
ก็แฟนโดนรถชนตายครับแล้วก็
แฟนคุณเดี๋ยวโทษนะฮะก่อนที่จะโดนรถชนตายนี่คือคบกันมากี่ปีละ
สิบปี
คบกับแฟนมาสิบปี
แต่ปัญหาคือผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดแต่งงานนะ
อ่าไม่เคยคิดจะแต่งงานกับแฟน
ไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้อยู่ในหัวเลย
แล้วเคยคุยกันไหม
คือเขาเป็นผู้หญิงทั่วไปที่แบบคบ
อยากแต่งงาน
ใช่ทุกคนอยากแต่งงานหมดแต่เราแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำงานเราอยากใช้ชีวิตเราอยากนู่นนี่นั่นแต่แบบมันรู้สึกว่าเป็นแบบเอาแล้วถ้าเขาตายเราแต่งไหมเราผมก็
นี่แฟนเราแฟนเราถามตอนมีชีวิตอยู่ถามว่าถ้าตายไปจะแต่งไหมเราตอบไหม
เดี๋ยวถ้าตายเดี๋ยวแต่งแล้วเดี๋ยวบวชให้ด้วย
พูดกับแฟนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าถ้าตายจะแต่งงานและจะบวชให้ด้วย
ใช่
และพอพูดห่างจากนั้นสักสักนานไหม
ก็ประมาณเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ผมจำได้ว่าปีประมาณปีนึงได้มั้ง
ปีเศษๆเท่านั้นเองเกิดอุบัติเหตุขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
คือเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วก็โดนรถชน
แล้วเสียชีวิต
เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับเพราะว่าเลือดคั่งในสมอง
แล้วเราทำยังไงต่อ
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็น flashback อะกลับมาทุกอย่างการใช้คำพูดดีกว่าเพราะว่าคือคำพูดมัน remind ในหัวแบบอ้าวไงทำไงดีวะแล้วเราก็อยากจะทำในสิ่งที่พูดกับเขาไว้อะไรเงี้ยก็ก็เตรียมทุกอย่างทั้งหมดเลยฮะเตรียมแบบจัดงานแต่งรู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำแน่ๆก็บอกทุกคนเลยไงทุกคนบอกบ้า
บอกทุกคนเลยบอกคุณพ่อคุณแม่
บอกที่บ้านนู่นนี่นั่นแล้วแบบเขาบอกว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วแบบพ่อแม่จะเอาหน้าไว้ไหนอะไรเงี้ยตาม culture ไทยเอาหน้าไว้ตรงนั้นแหละก็บอกพ่อแม่ไงเอาหน้าไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับ
ก็
แฟนเรา
ใช่ฮะก็ให้เพื่อนไป set up ที่วัดอะไรเงี้ยสั่งโทรสั่งดอกไม้ขอโทนนี้นะสีนี้นะอันนี้ไม่เอานะเศร้าไปอะไรเงี้ยก็พอถึงเวลาทุกคนก็บอกเอ้ยพร้อมแล้วก็เลยขับรถไปใช่ครับ
ก็จัดพิธีแต่งงาน
ใช่แล้วผมเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าแบบขนบไทยมันเรื่องเยอะเออผมก็เลยแบบใส่ทักซิโดแล้วก็ใส่เน็ตแต่ง
แต่งงานแบบฝรั่งอ่ะพูดง่ายๆแต่งงานจัดพิธีแบบฝรั่ง
สวมแหวนอะไรอย่างงี้ดีกว่าใช่ประมาณนั้น
นะครับก็แต่งงาน
ใช่พอแต่งเสร็จผมก็
ปีไหน
สองพันสิบสองก็ต้นปีเลยครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพอแต่งเสร็จก็บวช
บวชทำตามสัญญาที่ให้กับแฟนไว้ก่อนเสียชีวิต
ใช่ใช่
แล้ววันจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มุมมองความรักของเราเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปเยอะมาก
ความรักของคุณตอนนี้คืออะไร
ความรักของผมคือมันคือมันคือความรักอะแต่มันไม่ใช่การแบบที่คนเราต้องแบบ คือทุกคนใช้ชีวิตร่วมกันน่ะมันมันใช่ไงแต่ว่าในมุมความรักคือมันคือความรู้สึก ผมว่าความรักมันคือจุดสตาร์ทนะแต่การที่จะใช้ชีวิตร่วมกันน่ะสุดท้ายมันคือความเข้าใจมันคือความเข้าใจมันไม่ใช่ความรัก มันไม่ใช่ความรักแล้วแต่ว่ามันคือแบบถ้าคุณว่าคุณรักกันแต่ว่าสุดท้ายคุณไม่เข้าใจกันคุณก็ทะเลาะกันสุดท้ายคุณก็แยกทางกันอยู่ดีหรือคุณไม่เชื่อใจกันอะไรเงี้ย
นี่ก็คือความรู้สึกที่มันลึกมากกว่าคำว่ารักสำหรับคุณ
ใช่ใช่ logic ความคิดมันเปลี่ยนนะพอการที่แบบการเสียใครสักคนไปแล้วมันกลับมานึกย้อนแล้วเราก็ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นรักษาความรู้สึกไว้เหมือนวันแรกที่คุณรู้จักกันเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณเดฟมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม และคุณเดฟทำให้คุณได้รับ